ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกโค้ดแบบฟรีๆเราก็รีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานี่นะครับทุกคนใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีคำตอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะและถ้าคนไหนนะครับที่ให้พี่แจกเพชรนะครับสำหรับคลิปแจกเพชรนะครับพี่ขอเป็นวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะพี่จะแจกเพชรในคลิปตอนเช้าละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองเพชรนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆเหมือนกันนะครับก็เป็นทางด้านของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับทุกคนก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่า วันนี้นะครับเนาะพี่มีการแจกโค้ดนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ด skin หมัดนะครับถ้าโค้ดไหนอยากได้โค้ด skin หมัดนะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้ถูกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าถูกแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับมีการแจกโค้ดและรีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้นะครับอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับเนาะและคนที่บอกว่า ไม่อัปเดตเข้ามาจริงหรอกนะครับเนาะก็คือตอนนี้หายหน้าหายตาไปเลยนะครับเนาะและหายหัวไปเลยนะครับเนาะเวลาพี่รีวิวกิจกรรมที่จะเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะหลายคนมาคอมเมนต์นะครับเนาะว่า มันไม่เข้าไทยหรอกนะครับเนาะช่องนี้โม้นะนั้นอย่างนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้มันเข้าแล้วนะครับคนที่คอมเมนต์หายหัวไปเลยตอนนี้นะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์ก่อนนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะมันอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่ากิจกรรมที่พี่รายงานหรือว่ารีวิวมานะครับเนาะก็คือมันจะอัปเดตเข้านะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับเนาะวันนี้นะครับก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับเนาะว่ามีอะไรจับต้องได้บ้างนะครับเนาะและจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับเพราะว่าเราสุดๆถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับโอ้โหพี่ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะตอนนี้เรียกได้ว่าพี่ได้โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเราไปดูของในนี้ดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้างนะครับเนาะนอกจากชุดคาคาชินะครับทุกคนก็หนึ่งเลยนะครับที่เราเห็นเลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางนารูโตะนะครับเนาะที่แบบว่าเห็นชัวร์ๆกันอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางนารูโตะนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะก็คือ ภาพอาจจะเร็วนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าพี่ใช้แบบว่าประมาณคูณหนึ่งหรือคูณสองนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็มีชุดด้วยนะครับเนาะสำหรับชุดก็มีขายเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะชุดมันก็เลยแบบว่าจะออกมาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะและสุดยอดไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคน และมีคนไหนนะครับได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะเติมเพชรแล้วก็แจกให้ในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะสำหรับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นชุดนะครับเนาะแล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับชุดในนี้นะครับพี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละชุดนะครับมีแต่ชุดแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเท่มากนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเนาะที่แบบว่า เท่มากเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นชุดคาชาชินะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับพี่คิดว่าพี่จะเอานะครับเนาะสำหรับชุดนี้นะครับเนาะเพราะว่าพี่ชอบตัวละครมันอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็อย่าพลาดละกันนะครับเนาะสำหรับชุดดีๆชุดใหม่ๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดใหม่นะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะมี skin รถด้วยนะครับเนาะแล้วก็มี skin เยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับสามารถเล่นได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับทุกคนและก็มาถึงจนได้นะครับตอนที่แบบว่าพี่จะแจกโค้ดให้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่ามีการแจกโค้ดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคนไหนอยากได้โค้ดนะครับก็อย่าพลาดละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะและอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็จัดไปได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือน่าจะอยากได้นะครับเพราะว่าเป็นโค้ด skin หมัดนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้และขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับโค้ดจะมีแค่หนึ่งโค้ดเท่านั้นนะครับมีโอกาสใส่ได้ทุกคนแต่คนที่ได้จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมหรือว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดให้แล้วนะครับเนาะก็คือพี่ขึ้นโค้ดให้แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็สามารถไปใส่กันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการแจกโค้ดไปในตัวนะครับอาจจะไม่นานนะครับเนาะสำหรับการขึ้นโค้ดนะครับก็สามารถแคปวิดีโอหรือว่าหยุดวิดีโอได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ต้อง ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับและวันพรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะพี่จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะวันพรุ่งนี้นะครับเรียกได้ว่าจะมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าจะได้เพชรแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนจะได้เพชรแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย